จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Star Ladder Budapest Major นะ 2025 นะครับเมเจอร์ที่ 2 ในปีนี้นะครับเมเจอร์ปลายปีนะครับจัดที่ฮังการีที่เมืองบูดาเปสต์นะแล้วก็เป็นการสร้าง era นะใช้คำนี้นะครับของทีม Vitality นะครับพึ่งก็คว้า back to back Major อย่างยิ่งใหญ่นะเป็นทีมแรกตั้งแต่ 2019 ที่ทำได้นะครับ ทีมล่าสุดที่ทำได้คือ Astralis นะครับแล้วก็ขึ้นไปอยู่กับบรรดาตำนานนะครับอย่าง Fnatic หรือSK Luminosity Gaming ที่เป็นทีมบราซิลยุคนู้นและAstralis นะครับที่ทำ back to back major ได้นะครับ ก็คือเป็นผึ้งVitality ในปี 2025 นั่นเอง โอ้โหนะมีอะไรให้พูดถึงมากมายเลยนะครับ วันนี้เราจะมา recap เมเจอร์นี้กันนะครับเมเจอร์ Budapest 2025 เนี่ยนะฮะเรามีอะไรให้พูดถึงกันหลายอย่าง แต่ก่อนเข้าวิดีโอครับ วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย skin.club นะครับผม skin.club เป็นเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin CS2 ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle มีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย แลก skin เข้าเว็บได้เปิดกล่องทันที ไม่ต้องรอ delay เริ่มใช้เว็บ skin.club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 12%ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่ 1 แล้วกันประเด็นพูดคุยที่1นะครับก็คือเรื่องของผู้จัดนั่นเองนะครับผู้จัดเนี่ยจริงๆก็ในช่วงต้นเนี่ยก็ขลุกขลิกมากนะครับโดนด่าเยอะมาก <laughs> เนื่องจาก stream เนี่ยไม่ดีเลยนะครับช่วงแรกก็คือ stream ก็คือหมุนนะครับกระตุกนะแล้วก็ภาพไม่ตรงกับเสียงนะครับหรือว่าคุณภาพเสียงก็ไม่ดีบ้างแบบเสียงแม่งแตกอะไรเงี้ย
Super good.
นี่ฮะ เสี
Super good. Their smoke wall,
ยงระเบิดเสียงไฟครับ
it's not landed as intended, and I don't believe there was an incendiary thrown outside to.
โอ้ หูจะ แตกนะเออเสียงแม่งซ้อนกันเหมือนมันซ้อนกันมาหลายรอบนะครับ แล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากในการ live stream นะ บางจังหวะก็คือมีแต่ภาพไม่มีเสียง บางจังหวะที่เขากำลังแบบว่านี่วิเคราะห์กันอยู่ ก็คือมีแต่เพลง <laughs> ไม่มีเสียงครับ เออ มีแต่เพลง background นะ คือแบบมั่วซั่วมากนะ ช่วงเริ่มมานะ เออ คนก็ด่าเยอะมาก แล้วก็มีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับ แบบบางทีก็คือแบบว่าขึ้นธงชาติของนักแข่งผิดบ้างบางอันก็ขึ้นชื่อทีมผิดก็มี มันคือ FURIA เจอ NAVI แต่ว่าข้างบนน่ะขึ้นผิด ขึ้นเป็นผึ้งเจอมองโก อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเออ มันก็มีความมั่วซั่วเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องดีๆบ้างเหมือนกันนะ อย่างเช่น ฉากที่หลาย ๆ คนชมในเมเจอร์นี้นะ ที่หลายคนชมเกี่ยวกับเมเจอร์นี้ก็คือนี่เลยนะครับ ฉากเปิดตัวฮะ เออ ฉากเปิดตัวนักแข่งเนี่ย แล้วก็เปิดตัวทีมนะ ก็คือมีวง live band มาเล่น แล้วก็แบบเดือดมากนะครับ เออ มีไฟมีอะไร คือเวทีแสงสีกราฟิกอะไรก็จริงๆก็ดีนะอลังการอะไรเงี้ย เออ คนก็ชมเยอะนะครับว่าวงที่เอามาเล่นหรือดนตรีอะไรเงี้ยก็คือดีมากนะครับ นี่คือฉากเปิดตัวทีม Falcons นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าหยิบมาเล่าก็เป็นมุมเล็กๆน้อยๆที่น่ารักดีนะครับ อีกมุมที่น่ารักดีก็คือนี่เลยครับ เป็นฟอร์เรนนะครับนักแข่งของ FURIA เนี่ยเขามีหมา แล้วทีมผู้แข่งเนี่ยเขาก็แบบเตรียมของไว้ให้หมาของฟอร์เรนหมดเลย คือแบบน่ารักมากดูดิ แต่ว่าฟอร์เรนแม่งไม่ได้เอาหมามา <laughs> หมาอยู่บราซิล ไม่ได้พามาด้วย แต่ว่าเขาแบบก็ยังมีคิดเผื่อละเอียดไว้ว่าเอ้ยคนนี้มีหมาก็แบบมีการรับรองหมาดูดิเนี่ยมีคุกกงคุกกี้ให้เวลาแบบเมเจอร์บูดาเพสต์อะไรเงี้ยคือแบบก็น่ารักดีนะเออมีขุกขิกกันไปนะเรื่อง production อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็อย่างเรื่องกราฟิกที่ขึ้นผิดนี่มึงก็ไม่ควรอ่ะไอ้สัสประมาณนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาเรื่อง production เรื่องอะไรกันไปนะ แต่ก็มีมุมน่ารักน่ารักแบบนี้นะเออทั้งหมาทั้งอะไร ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจครับ ก็คือการแบนสปอนเซอร์ที่เป็นเว็บเทรดของหรือว่าเว็บเปิดกล่องที่เกี่ยวข้องกับ skin นั่นเองนะครับของ Valve นะครับคือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ Valve เนี่ยดูมีความพยายามที่จะทำให้คนมาใช้ Steam Community Market มากขึ้นนะครับมีการแบนไม่ให้ทีม Counter เนี่ยสามารถรับสปอนที่เป็นเว็บไซต์ในการเปิดกล่องหรือเทรด skin CS Money Skin Land Pirate Swap อะไรเงี้ยหรือว่าเว็บเปิดกล่องนะไม่ว่าจะแบบ Skin Club หรืออะไรเงี้ยก็ไปเป็นสปอนเซอร์บนเสื้อไม่ได้แล้วนะครับต่อจากนี้นะครับเออซึ่งน่าสนใจมากนะเราก็จะเห็นช่วงประมาณ stage 3 stage 2ที่ผมเห็นแบบทีม tier 2อะไรอย่างเงี้ยหลายๆทีมเขาจะมีเว็บพวกนี้เป็นสปอนเซอร์อย่างเงี้ยเขาก็เอาเทปดำแปะที่เสื้อนะครับผมก็สงสัยว่าทำไมนะอ๋อก็เป็นประมาณนี้ไป แต่ว่าเว็บพนันแบบพนันเลยเนี่ยก็ยังเป็นสปอนเซอร์ได้อยู่นะครับเคาน์เตอร์ยังมีเงินที่มาจากการพนันอยู่นะครับแต่ว่าปิดไม่ให้มีสปอนเซอร์ที่มาจากเว็บเทรดของหรือเว็บเปิดกล่องที่เกี่ยวข้องกับ skin แล้วนั่นเองนะครับเป็น move ที่น่าสนใจของ Valve นะว่าจะออกมาในทิศทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็landscape ของ Counter ก็อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับทีมแบบ tier 2 tier 3ส่วนใหญ่ก็อาจจะได้สปอนเซอร์เป็นเว็บพวกนี้นะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะทำให้ทีม tier 2 tier 3เนี่ยอยู่ยากขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยใช้คำว่าอะไร stage ของ pro scene เนี่ยก็จะโดนผูกขาดมากขึ้นนะครับคนที่จะเข้ามาได้ก็ต้องมีเงินหนาตั้งแต่แรกเนาะที่จะทำทีมอะไรเงี้ย organization เก่าๆแบบทีมเก่าๆใหญ่ๆ พวกนี้มันชื่อมันใหญ่อยู่แล้ว มันก็มีสปอนอยู่แล้วเนาะเออมันก็จะยิ่งผูกขาดหรือเปล่านะอาจจะคล้ายๆกีฬาหลายๆ กีฬานะน่าสนใจมากนะครับประเด็นต่อมาครับประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของ Rookie หลาย ๆ คนที่น่าจับตามองแล้วก็ทำได้ดีใน Major นี้นะครับ Rookie มีทั้งมาคาซี่ของ Navi นะครับโดนดันขึ้นมาจาก Navi Junior นะครับแล้วก็น่าจะยังอายุแค่ 18 นะ แต่ว่าก็เล่นได้ดีมากเลยหรือเจคอบนะครับที่อยู่FaZe นะก็ลบคำสบประมาทนะ ตอนแรกก็คือเล่นไม่ค่อยดีนะครับ ช่วง stage 1 stage 2ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขาก็ยิงได้เหมือนกันช่วง Play Off นะครับ rookie คนที่น่าสนใจก็คือโมโลดอยนะครับของ Furia นะซึ่งทัวร์ก่อนหน้านี้ก็ Furia ก็มาแรงมากนะหลายอย่างดูแบบโหดมากเลยโมโลดอยคือนิ่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน Major นี้ก็น่าจะยังกดดันอยู่ครับเป็น Major ที่2นะแต่ว่าก็นั่นแหละเหมือนทีมมันก็เพิ่งรวมตัวกันได้ประมาณ2 Major นะ Furia เซตนี้นะโมโลดอยก็น่าเสียดายครับที่โมโลดอยเล่นไม่ออก แต่ว่าก็เป็น rookie คนที่น่าจับตามองแน่นอน แล้วก็ rookie คนหนึ่งที่เราหยิบมาก็คือเคียวสเกะอยู่กับทีม Falcons นะครับออกมาจาก academy ของทีม Spirit นะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ก็กลายเป็นผู้เล่นที่สำคัญของทีม Falcons ไปแล้วอ่ะประมาณนี้ก็มี rookie น่าจับตามองหลายคน เรามาคุยกันเรื่อง Major เลยดีกว่า ทีละคู่ดีกว่าเนาะคู่แรกของรอบ 8 ทีมครับ ทีม Spirit เจอทีม Falcons นะ ตอนแรก Falcons ก็ ได้สู้บ้างแล้วกันใน map 2นะอย่าง Dust 2นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เอาทีม Spirit ไม่ไหวนะ donk ก็คือแบบโหดเกินนะครับกับทีม Spirit นะ Falcons ก็ตกรอบไปนะครับตกรอบ 8 ทีมนะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คนก็คุยกันถึงเรื่องที่นิโก้เนี่ยเข้าเล่นมาแล้ว 16 เมเจอร์แต่ยังไม่เคยได้แชมป์เมเจอร์สักทีนะเป็นคนไม่มีดวงกับแชมป์เมเจอร์เลยนะครับนิโก้นะคนก็คุยกันเรื่องว่าทีม Falcons เนี่ยต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ถึงจะได้แชมป์เมเจอร์ทีม Falcons ที่ให้background เพิ่มเติมก็คือเป็นทีมที่ได้ใช้ทุนจากซาอุดิอาระเบียนะครับกองทุนที่มาจากการขายน้ำมันและก็คือรวยมากนะครับ แล้วก็ซื้อ Star Player เข้ามากันรัวๆนะ ซื้อมอนเนซี่ซื้อนิโก้เคียวสเกะอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไปไม่ถึงฝั่งฝันกับรอบนี้โดนทีม Spirit ตบไป 2-0 รอบต่อมา The Mongols นะเจอกับทีม Vitality นะครับคู่นี้นี่เป็น rematch ของรอบชิงเมเจอร์ครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆระหว่างปีก็เจอกันอีกหลายรอบ แล้วก็มีครั้งที่ The Mongols เนี่ยเอาชนะทีม Vitality ได้แล้วนะครับทัวร์นี้แล้วก็อีกหลายๆทัวร์ก่อนหน้านี้เนี่ย The Mongols ขาดหัวใจสำคัญไปอย่างเซนสึเซนสึเป็นผู้เล่นตัวหลักเลยนะครับใน moment clutch moment แบกนะครับเป็นเรื่องที่เสียหายมากสำหรับ The Mongols นะเซนสึเขาก็ขอพักจากการแข่งขันนะไปก่อนนะครับทำให้ The Mongols เนี่ยไปใช้ผู้เล่นสำรองอย่าง Controllers เอาเป็น stand in ในการแข่ง 3 ทัวร์นี้นะครับ ซึ่ง Controllers เนี่ยในตอนstage 3เนี่ยก็ยิงได้ดีนะครับ เป็นคนที่ยิงลั่นที่สุดใน The Mongols เลยนะ ถึงแม้ว่าจะเข้ามาเป็น stand in นะครับ แต่ว่าสุดท้ายในรอบ Playoff เนี่ยก็น่าจะด้วยความกดดันด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ The Mongols เนี่ยเล่นไม่ออกนะครับ แล้วก็บวกกับทีม Vitality ก็แข็งแกร่งมากจริง ๆ นะครับทำให้ผึ้งเนี่ยก็ชนะ MongolZ ไป 2-0 ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่า MongolZ ก็เป็นทีมเอเชียทีมเดียวที่เข้ารอบมาถึงรอบ Playoff แบบนี้นะครับ เป็นทีมเอเชียที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Counter Strike แล้วนะครับ ก็น่าเสียดายนะที่เราไม่มีทีมเอเชียให้เชียร์เอาแมตช์ต่อมานะครับ MOUZ เจอ FaZe Clan นะแมตช์นี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เหนือความคาดหมายเหมือนกัน คือต้องอธิบายว่า FaZe เนี่ยก่อนเข้ามาในทัวร์นี้เนี่ยก็คือเรตติ้งเนี่ยต่ำที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ MOUZ เนี่ยก็เป็นทีมแบบก็เรียกได้ว่า top 5 นะเออ top 5 ของเคาน์เตอร์ตอนนี้นะครับ MOUZ ก็เข้ามาถึงตรงนี้ได้ ปกติแล้วก็เป็นทีมที่เข้ารอบลึกตลอดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับ FaZe นะ ส่วนแมตช์ต่อมานะครับก็คือ Navi เจอกับ Furia นะซึ่ง Navi เอาชนะไปได้ 2-1 เป็นซีรีส์เดียวในรอบ 8 ทีมที่มีการไปถึง map 3 ด้วยนะครับ เพราะคู่อื่น 2-0 หมดนะ เออ แล้วก็เป็นคู่ที่มันมากเหมือนกันนะครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้นะ ก่อนเข้าทัวร์นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยให้ Furia เป็นเต็งแชมป์นะครับเนื่องจาก Furia เนี่ยเล่นดีมากนะครับในช่วงทัวร์แบบที่ผ่านมาหลาย ๆ ทัวร์นะครับตั้งแต่กลางปีเป็นต้นมาเนี่ยทีม Furia เนี่ยชนะทัวร์ติดกันรัวๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็นถ้วยS tier เนี่ยถึง 4 ถ้วยด้วยกันนะครับแล้วก็ในช่วงก่อนเข้าเมเจอร์เนี่ย ranking เนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วคือแซงผึ้งขึ้นไปแล้วนะครับซึ่ง Furia โหดจริงๆนะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนได้ดู Furia ในทัวร์ก่อนๆเนี่ยทั้งทัวร์ที่จีนที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ย Furia คือดู unstoppable มากๆ แบบยิงแรงมากๆนะครับแล้วก็ดูดุดันมากๆโมโลดอยก็คือแบบ peak มากๆ AWP แบบโหสะบัดสะบัดอะไรเงี้ยเล่น aggressive สุดๆเออแล้วก็ไม่แปลกที่หลายๆคนเนี่ยจะให้ Furia เป็นเต็งแชมป์นะครับถ้าไปดู pick'em ของ สตรีมเมอร์หรือ caster ทุกคนก็คือแบบคนส่วนใหญ่ก็ให้ Furia เป็นแชมป์แน่นอนว่ารวมถึงผมด้วยครับ Pick'em ผมก็เรียบร้อยครับ เจ๊งครับ ไอ้เฮียเอ้ยแม่ง <laughs> บวกกับผึ้งเนี่ยก่อนเข้ามาในทัวร์เนี่ยดูไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับ คือดู drop ลงไปแล้วนะ มีแบบแพ้ให้ทีมนั้นทีมนี้บ้างนะฮะ เออผมก็เลยให้ Furia เป็นแชมป์ครับ ปรากฏว่า Furia คือโดนนาวีสกัดดาวรุ่งครับนาวีไม่ให้ผ่านครับวันเดอร์ฟูลก็คือเดือดมากนะในแมตช์นี้นะ เออวันเดอร์ฟูลก็เอาบิดก็เอาอิมเมอร์ก็เอาคือแบบโอ้โห ใน map แรกเนี่ยนาวีเนี่ยตบ Furia ไปก่อนแล้ว 13-5 นะในมิราจนะ map 2เป็นอินเฟอร์โนคือ Furia เริ่มมาจะแพ้แล้วนะครับ เริ่มมา 9-3 เป็น 9-3 curse นะแล้วสุดท้าย Furia เนี่ย comeback กลับมาได้ตีไปเป็น overtime ได้ครับนาวีได้รอบ pistol ที่ 2 ด้วยนะครับทำให้สกอร์เนี่ยขึ้นมาเป็น 3-10 นะครับ คือจุดที่นำห่างที่สุดเนี่ย3-10 แล้ว แต่สุดท้าย Furia comeback ครับนะได้มา 8 win รวดนะครับกลับมานำได้ 11-10 นะครับแล้วก็สุดท้ายยื้อไป overtime ได้สำเร็จ ขึ้น map 3ได้สำเร็จ ก็เป็นการตามมาเพื่อแพ้น้อยนะครับ <laughs> ของ Furia นะ สุดท้ายมาเจอ Train ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีเป็น 13-3 เลยตบยับเหมือนกันครับนาวีโหดจริงๆ Furia ก็พลิกตกรอบไป นี่คือทีมเต็งหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ซึ่งทำให้กลายเป็นว่าเมเจอร์นี้น่าสนใจขึ้นมาทันที เพราะว่ามันไม่มีใครที่มันดูเป็นเต็งแชมป์ทีมเดียวอีกแล้วนะในรอบ 4 ทีมสุดท้าย ในรอบรองชนะเลิศ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้ใน semi-final นะครับ semi-final เนี้ย4ทีมสุดท้ายเนี้ยหนึ่งก็คือมาจากยุโรปหมดเลยทีม Spirit ก็มาจากรัสเซีย ทีม Vitality เป็นทีมยุโรปนะ FaZe Clan ก็เป็นทีมยุโรป แล้วนาวีก็ตอนนี้ก็เป็น international แล้วใช่ไหมนะเออเมื่อก่อนเป็นทีมยูเครนนะครับแต่ว่าตอนนี้นาวีก็เป็นทีมที่ international ขึ้นแล้วนะมียูเครนแล้วก็มีโรเมเนีย แล้วก็มีฟินแลนด์ แล้วก็มีโคโซโวด้วยกับแมคคาซีนะสี่ทีมสุดท้ายที่เข้ามารอบรองเนี่ยก็คือเป็นทีมยุโรปหมดเลย แล้วเมเจอร์นี้ก็จัดแข่งที่บูดาเปสต์ที่ฮังการีแปลว่าคนดูในสนามเนี่ยมาดูกันเนี่ยเป็นคนยุโรปหมดเลยคือเสียงดังมากนะครับรอบรองชนะเลิศนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ 4 ทีมที่เข้ารอบรองเนี่ยเป็นแชมป์เมเจอร์มาแล้วทั้ง 4 ทีม คู่แรกนะครับทีม Spirit เจอทีม Vitality เนี่ยจริงๆผมให้ทีม Spirit คมนะเพราะว่าอันนี้ผมพลาดเองเพราะว่าใน stage 3เนี่ยผมไม่ได้ดูผึ้งเล่นนะแล้วก็ช่วงก่อนๆผึ้งก็ดูแบบจังหวะที่ควรจะได้ก็ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยบางทีนะช่วงก่อนๆก็คือผึ้งเนี่ยก็มีช่วงที่ drop ลงไป หลังจากที่ได้แชมป์เมเจอร์ที่แล้วเนี่ยก็มีช่วงที่ drop ลงไปนะผึ้งก็ไม่ได้ถ้วยเท่าไหร่หลังจากช่วงนั้นคือผึ้งเนี่ยมาแรงมากช่วงต้นปี แต่ว่าช่วงหลังกลางปีไปถึงปลายปีเนี่ยเป็น Furia นะผมก็เลยหมิ่นผึ้งนะผมก็เลยPick'em ผมก็ใส่ทีม Spirit ไปให้เขาเข้ารอบนะเพราะผมคิดว่าทีม Spirit ยังไงก็มาแรงกว่าเพราะ donk มันเอาจริง นี่คือเมเจอร์ที่ดีที่สุดของ donk เหมือนกันคือเรตติ้ง donk เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เล่นเมเจอร์ map แรกเนี่ยมันมากนะครับจะเห็นได้ว่าทีม Spirit กับทีม Vitality ใน map แรกนะคือ Spirit เนี่ย choke นะมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยทีม Spirit เนี่ยนำเยอะเลยครึ่งแรกเนี่ยทีม Spirit ได้ไป 8-4 นะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือขึ้นไปถึง 11-4 แล้วนะครับ อีกแค่ 2 ราวเท่านั้นนะ จะปิดเกมได้แล้วนะ จะได้ map แรกนะ ปรากฏว่าทีม Spirit choke นำไปถึง 12-6 ครับ คือขาดมากมีเวลาอีก 6 ราวนะ ที่จะปิดเกมแรกที่จะปิด map แรกนะ ทีม Spirit ทำไม่ได้นะ โอ้โห Vitality แม่งนิ่งจริงๆนะ เนียบจริงๆนะครับ comeback Mirage มา OT แรกนะ ก็ยังไม่จบนะ ขึ้น OT 2 นะ จนสุดท้ายทีม Vitality ปิดเกมได้นะครับ ชนะไป 19-17 นะแล้วเหมือนทีม Spirit ก็คือหมดใจแล้ว donk ก็คือแบบทิวจัดนะ แพ้ map แรกแล้วก็เสียโมเมนตัมไปเลยนะครับกับทีม Spirit นะ แล้วก็เป็น map 2ที่เป็น Dust 2ที่ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าทีม Spirit นี่สู้ Vitality ไม่ได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นทีม Vitality ที่เข้ารอบไป อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นพูดคุยหนึ่งนะครับที่ทีม Spirit เนี่ยออกมีคลิปออกมาว่า donk เนี่ยร้อนมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ มีประเด็นการพูดคุยกันถึงว่าอาจจะได้เห็น donk ย้ายทีมหรือเปล่า ทีม Falcons จะมาซื้อ donk ไปอีกทีนึง แล้วก็กลายเป็น super team เลยมีหลายคนคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตที่เชียร์ให้ทีม Falcons เนี่ยซื้อ donk ให้ได้นะเออแล้วก็ทำ super team ซะอะไรเงี้ยหลายๆคนมองทีม Falcons โปรเจกต์ของทีม Falcons เป็นคล้ายๆโปรเจกต์ของ Golden State Warriors นะในทีมบาสนะในช่วงยุคทองของ Golden State Warriors ที่มีแต่ตัวเล่นเทพๆอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปว่า donk จะย้ายทีมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะแต่ว่า donk ยังมีสัญญาเหลือกับทีม Spirit อยู่นะซึ่งทีม Spirit ก็คงไม่ปล่อย donk ไปง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าขายก็คงเป็นเงินถุงเงินถังแน่นอน แล้วก็คงต้องเป็นการย้ายตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Counter Strike นะเพราะว่าสถิติตอนนี้ก็คือ m o n e s y ใช่ไหมย้ายไปทีม Falcon นะครับด้วยราคา 2.5 ล้านยูโรนะเท่าที่ผมเข้าใจ แล้วก็มีหนึ่งในภาพของ donk เดินผ่านทีม Falcons ในช่วงที่ตบทีม Falcons คือ aura farming จัดๆที่จะดึงเสื้อ hood อะไรเงี้ยตบเขาโอ้โห Falcons แม่งยืนให้สัมภาษณ์อยู่ donk แม่งเดินผ่านแบบนี้นะครับแต่ว่าเออแล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าอ๋อจริงๆแล้วไม่ใช่ aura farming ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเสื้อ hood แม่งติด <laughs> เสื้อ hood ติดไอ้เหี้ยคือใส่เป้ไปแล้วแม่งทับ hood ไอ้เหี้ยจะดึง hood ดึงไม่ขึ้น <laughs> เออ ก็เป็นเรื่องพูดถึงกันขำๆไปนะระหว่างเรื่องนี้ของ donk นะครับ แต่ว่าก็น่าจับตามองว่า donk เนี่ยจะเอายังไงต่อ ยังไงก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที ถึงแม้ว่าจะยิงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ donk เป็นคนที่เรตติ้งสูงที่สุดในทัวร์นี้นะ ถึงแม้ว่าจะแบบตกรอบก่อน ก็เป็นอย่างนั้นไป มาที่อีกคู่กันดีกว่า คู่นี้ผมอาจจะพูดถึงนานหน่อยนะ FaZe ปะทะ NAVI ครับ โอ้โห แม่ง absolute cinema คือแม่งของจริง FaZe Clan ครับ โอ้โห FaZe แม่งคือ FaZe อะคือโดน NAVI นำไปก่อนใน map แรกครับ ใน Ancient ครับ แบบไม่มีทรงเลยนะครับ คือ NAVI ข่มเหี้ยๆนะ map แรกเนี่ย NAVI เนี่ยตบ FaZe ไปเลย 13-5 นะครับ แล้ว makazze ก็คือลั่นมากนะ ไอ้ rookie คนนี้ก็คือแบบเฉิดฉายสุดๆ ยิงได้ครับใน map Ancient ครับทำอะไรก็ถูกไปหมดนะในฝั่งโจรนะครับ มาถึง map 2 map 2เนี่ยก็ต้องเห็นถ้าได้นั่งดูอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่า map 2จริงๆ FaZe เริ่มมาแม่งไม่มีความหวังเลย ครึ่งแรกโดนนำ4-8 นะ แล้วก็จุดที่แย่ที่สุดโดนนำ2-8 นะ เออ ตอนนั้นคือขาดมากนะวี่นำไปแล้ว 8-2 ผมนั่งดูอยู่ผมแบบโอ้ สงสัยจะนอนไว 2-0 อะไรอย่างเงี้ย FaZe สู้ไม่ได้นะ w0nderful คือลั่นมาก iMลั่นมาก b1t ลั่นมาก คือ NAVI แม่งเล่นดีทุกคนเออ Aleksib ก็ยังยิงอะไรเงี้ยเออแต่ปรากฏว่า FaZe แม่ง comeback เว้ยจบ 8-4 ได้ในครึ่งแรกนะครับ แล้วครึ่งหลังก็ได้ pistol นะ แล้วก็เดือดมากตามมาเป็น 7-8 แล้วสุดท้าย FaZe comeback ด้วยคลัตชที่แบบบ้ามากหลาย ๆช็อตนะครับ มีทั้งช็อตของFrozen นะครับ ที่ยิง 2 ตัวแล้วก็เลือกที่จะ defuse โดยที่ไม่ปล่อย defuse นะทำให้ได้ round ไปเลย หรือว่า clutch ของ broky นะครับ ที่เป็น 1v3 เหมือนกันคือ FaZe แบบคลัตชรัวๆ ทุกคนแม่งเอาหมดนะผลัดกันยิง จนสุดท้ายเนี่ย FaZe แม่ง comeback ครับ แล้วไม่ OT ด้วยปิดเกมได้เลย 13-11 นะ โอ้โห มีแต่ kill สำคัญ คือเดือดมากนะครับ แล้วก็ต้องชม FaZe จริง ๆ ไหลกันมาจนถึง map ที่ 3 ซึ่งเป็น Inferno ฮะ Inferno เนี่ย เริ่มมา FaZe ก็นำไปก่อนเลย เปิดมาได้ดีกว่า แล้วก็ปิดครึ่งแรกได้ 9-3 มาถึงครึ่งหลังเนี่ย NAVI ก็เริ่มเริ่มที่จะพยายาม comeback กลับมานะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็สู้ไม่ได้นะครับ FaZe ก็นำห่างไปเป็น 11-6 นะ แล้วก็เกิด play นี้ขึ้นมาครับ นี่คือหนึ่งใน play ที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของ Counter Strike แน่นอนนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ นี่คือหนึ่งใน play ที่สุดยอดที่สุดใน Counter Major นี้นะครับ ต้องอธิบายว่า FaZe เนี่ย round นี้เนี่ยไม่มีปืนนะครับ จะเห็นเลยว่า broky Twistz Frozen เนี่ยเห็นไหมใช้ Tec-9 ใช้ Desert นะครับ แล้วก็ NAVI เนี่ยเป็น buy round คือเป็น round ที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้า NAVI ได้ round นี้เนี่ยก็จะได้ขึ้นเป็น 9-11 นะตามตีตื้นขึ้นมา ปรากฏว่านี่ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะ นี่ครับ เหลือคนเดียวแล้วเป็น Twistz ครับ ถือ Desert ตีหนึ่งนะยิงไปหนึ่งตัว iM ตายนะครับ peek สอง Aleksib ตายนะครับเหลือแมคคาซี่อยู่ในซอกนะหลบมาแล้วเป็น Twistz ที่รู้ตำแหน่งแล้วนะครับ ถอยออกมายิงหนึ่งไม่โดนนะย้ายมุมมาแล้วนัดนี้โดนนะครับ โอ้โห 1v3 ของ Twistz นะ ด้วย Desert Eagle ครับ นี่คือหนึ่งใน play ที่สุดยอดที่สุดใน Major นี้เลย แล้วผมให้นี่เป็นหนึ่งในคู่ที่มันที่สุดของ Counter Strike Major นี้คือต้องอธิบายว่า FaZe กับ NAVI เนี่ย เป็นทีมใหญ่ทั้งคู่ เป็นทีมเก่าแก่ทั้งคู่ แล้วมีฐานแฟนคลับหนาแน่นมากในยุโรปนะ stadium เนี่ยเสียงดังมากนะครับ ใน map Ancient เนี้ยโอ้โหแฟนคลับ NAVI คือเสียงดังสุดๆ มาถึง Nuke ตอนที่ 2 ทีมนี้สู้กันคือเสียงดังแบบ 2 ทีมแม่งสู้กันแล้วแบบ FaZe แม่งก็แบบแต่ละ play ที่แม่งได้อะคือแม่งทั้ง clutch ทั้งแบบ defuse อะไรเงี้ยคือแม่งแบบสุดๆ คนดูแม่งเสียงดังแบบที่ทำให้ผมแบบไอ้เหี้ยนี่คือ Counter Strike อะนี่คือแบบเกมที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยเออคือแม่งเป็นสุดยอดเกมในฐานะกีฬาจริงๆในฐานะ e-sport แม่งคือแบบแม่งมันจริงๆ แล้วแบบคนดูแม่งเสียงดังมาก แล้วบัตรก็โซเอาในสนามนี่คนนั่งอยู่ 20,000 คนนะ แล้วบรรยากาศดีมากคนแม่งตะโกนเชียร์กันแบบคนดู FaZe แม่งร้องเพลงอะไรเงี้ยคือมันมากแล้วแบบนี่คือคู่ที่ดีที่สุดแล้วดีกว่ารอบชิงอีกผมพูดเลย เป็นความสวยงามของ Counter Strike นะ FaZe ก็คือ มาแบบที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ แล้วก็เข้าชิงได้นะ ส่วนนาวีนี่จริงๆก็ต้องชมแล้วนะ คือทีมของคุณเนี่ยลงตัวแล้วนะ ทั้งWonderful นะ ก็คือเป็นทัวร์ที่ดีที่สุดในชีวิตเลย น่าจับตามองมากนะ เล่นได้ดีมากๆ ต้องชมนะ Wonderful Immer ก็นิ่งนะครับบิดก็นิ่งนะครับ Aleksib ก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดี แล้วก็มาคาซี่ที่เป็น rookie หน้าใหม่ก็มีช็อตที่ทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยก็มีศักยภาพนะ ซึ่งนาวีเป็นอีกทีมที่น่าติดตามแน่นอนในปีหน้าทัวร์หน้า ก็นาวีก็ตกรอบไปก็เป็น FaZe Clan ที่เข้ารอบ แล้วมาถึงนัดชิง Grand Final นะ โอ้โห Grand Final นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ที่เป็น BO5 ที่เป็น Best of 5 นะ คือปกติเนี่ยทัวร์ Tier S อื่นๆเนี่ยเป็น Best of 5 ไปแล้วพวก IEM พวกอะไรเงี้ย แต่ว่า Major Final เนี่ยเป็นอำนาจของ Valve นะ ของคนทำเกม CS เนี่ยจะให้กฎมันเป็นยังไง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ Valve เนี่ยในที่สุดก็อนุญาตให้เกมนี้เนี่ยมีรอบชิงเป็น Best of 5 นะก็คือต้องเล่นกัน5 map แล้วผู้ชนะก็คือคนที่ทำถึง3 map ก่อน ก็เป็น change ที่ดีนะแล้วก็คนใน Community Counter เนี่ยก็เรียกร้องกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทีม Vitality นะครับที่เจอกับ FaZe Clan นะ ซึ่งทีม Vitality เนี่ยก็มาเพื่อป้องกันแชมป์เมเจอร์ตัวเอง แล้วก็จะสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้ ก็คือการทำ back to back major champion เนี่ยก็คือการชนะเมเจอร์ติดกัน 2 ครั้งติด ส่วน FaZe Clan เนี่ย โอ้โห คือเป็นแบบ run ที่แบบเทพนิยายมากนะ FaZe Clan เนี่ยเป็นทีมที่ก่อนหน้านี้เรตติ้งตกลงไป แล้วก็มีปัญหาภายในหลายอย่างนะครับ เสียผู้เล่นสำคัญอย่าง ropz ตั้งแต่ต้นปีให้กับทีม Vitality นะ แล้วก็ล่าสุดก็มีการเปลี่ยนแปลงการเอา player อีกหนึ่งคนที่อยู่ในทีมอย่างยาวนาน อยู่มาในทีมอย่างยาวนานออก นั่นก็คือเรน คืออยู่มาตั้งแต่ 2016 นะ นานกว่าแคริแกนด้วยนะครับนะตอนในที่สุดเรนก็ย้ายออกนะครับเพื่อไปร่วมโปรเจกต์ใหม่ 100 Thieves นะ ผมไม่รู้ว่าเขาออกก่อนแล้วไปร่วมโปรเจกต์ใหม่หรือว่าเขาจะออกเพื่อสิ่งนี้นะ แล้วก็เอา rookie หน้าใหม่เข้ามาแทนชาวโปแลนด์คนนี้ก็คือเจคอบนั่นเอง เจคอบก็เข้ามาแล้วก็ในช่วง stage แรกๆก็คือโดนหมิ่นเลย เพราะว่าเล่นไม่ออกครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเจคอบเขาก็พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าเขาเนี่ยคู่ควรแล้วกับการมาแทนที่เรนในทีม FaZe นะเป็นจิ๊กซอว์ที่มาทำให้ทีมสมบูรณ์ขึ้นนะแล้วก็ทวิสก็ย้ายกลับมาทวิสก็ย้ายกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับสลับตัวกับอีลิชกลับไปนะอีลิชกลับไปลิควิดทวิสอยากกลับจากลิควิดมา FaZe อีกรอบ แล้วก็ทีมก็ลงตัวขึ้นนะครับแล้วก็ run จาก stage 1มานะจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือการที่ FaZe เนี่ยขาดอีกแค่ 0.04 วิ ขาดอีกแค่ 0.04 วิ ก็คือจะตกรอบแล้ว แล้วนี่คือ stage 1นะ นี่คือ Red Canids นะ ซึ่งเป็นทีมแบบทีมที่แบบโดนวางเต็งไว้ว่าให้ตกรอบนะ แล้วแบบ FaZe เนี่ยก็คืออยู่ stage 1แล้วhistory เนี่ยก็เห็น bomb ที่วางอยู่นะครับ แล้วก็กู้แล้วนะครับกับคิด 5 วินะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย วิที่ 0.04 อีกแค่เสี้ยววิเดียวนะ FaZe จะกลับบ้านเลย กลับบ้านตั้งแต่ stage 1แต่เป็นแคริแกนที่ peek มาแล้วก็ยิงทันครับ แล้วก็ลากแบบนี้เนี่ยไป overtime ลากแบบนี้ไป overtime เสร็จปุ๊บ FaZe ก็ลากยาวมาได้จนถึง stage 3แล้วก็เข้ามาถึงรอบชิง ของ Major โอ้โห เป็น run ที่บ้าคลั่งมาก ๆ แล้วของ FaZe Clan นะ เพราะฉะนั้นการที่ FaZe เข้ามาถึงรอบชิงได้เนี่ยก็ถือว่ามาไกลเกินคาดแล้วนะครับ แล้วก็พูดตรงๆในฐานะคนที่เอาใจช่วย FaZe เนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะเอาใจช่วย FaZe เนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังให้ทีม Vitality เนี่ยแพ้ FaZe นะคือทีม Vitality มันเก่งจริงๆ เออ แล้วสุดท้ายก็ออกมาตามคาดนะครับ ก็ map หนึ่งเนี่ย FaZe เนี่ยเริ่มได้ดีจริงๆนะใน map Nuke แล้วก็ตบ Vitality ก่อนคือลั่นมากนะครับ เออฝั่งโจรเนี่ย โอ้โห ตีแตกตีแตกนะครับนำไปก่อน 8-4 แล้วก็สุดท้ายก็ปิดเกมได้จริงใน map Nuke นะ เออ จบไป 13-6 ขึ้น map 2เนี่ยซึ่งเป็น map ของผึ้งนะ ดูก็รู้ว่าเป็น map ของผึ้งผึ้งเนี่ย win rate สูงที่สุดแล้วใน Dust 2นะครับ เป็น map ที่แข็งที่สุดผึ้งเนี่ยตบยับเลย 13-3 คือผมก็เข้าใจว่าเออมันเป็น map เก่งเขาแต่ว่า FaZe คือมึงไม่เอาเลย ยิ่งดูยิ่งท้อ เออ แล้วก็ขึ้น map 3 ซึ่งเป็น Inferno ซึ่ง FaZe เนี่ยทำได้ดีในหลาย ๆ วันที่ผ่านมากับการเล่น Inferno นะ ก็หวังว่าจะมีลุ้นบ้างนะ ซึ่งก็สู้ได้นะครับ แล้วก็ได้สู้แล้วนะครับ กับ map 3 Inferno แต่ว่าสุดท้ายก็ Vitality แม่งแข็งจริง ๆ คือ FaZe เนี่ยตีแตกก็จริงแต่ทีม Vitality ก็ retake ได้ดีนะครับ แล้วก็ในฝั่งโจเนี่ย Vitality ก็ตีแตกนะครับ จนสุดท้ายก็เอาชนะ Inferno ไปได้อีก map หนึ่ง ก่อนที่จะปิดด้วย Overpass แบบยับเลยนะครับ จบไป 13-2 จุดที่แย่ที่สุดก็คือ 11 win แรกเนี่ย Vitality โกยยับนะครับ ถึง win ที่ 11 คือนำแล้ว 11-0 คือ FaZe ก็คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ คือรู้แล้วว่าไม่ไหว แล้วก็เป็น ropz นะ ที่ยิงยับเลยใน map นี้นะครับ แล้วก็ผลัดกันยิงนะ Vitality ก็ครบเครื่องจริงๆ แต่ว่านั่นแหละ สุดท้ายก็ FaZe ก็เอาไม่อยู่ แล้วก็เป็นทีม Vitality นะครับที่เอาชนะFaZe ไปได้ในนัดชิง แล้วก็ establish era ของตัวเองได้สำเร็จนะครับในการได้แชมป์แบบ back to back นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายขนาดนั้นหลังจาก FURIA ตกรอบนะครับ เพราะหลังจาก FURIA ตกรอบจริงๆ หลายๆคนก็ให้ผึ้งขึ้นเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็ต้องชมผึ้งจริงๆสำหรับความสม่ำเสมอในปีนี้ของทีม Vitality นะครับ ปีนี้คือปีผึ้งจริงๆ ตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นต้นมาทุกทัวร์ที่ผึ้งลงแข่งการันตีtop 4 ทุกทัวร์เข้าอย่างน้อยถึงรอบรองชนะเลิศทุกทัวร์แล้วปีนี้สุดท้ายผึ้งชนะไป 9 ถ้วย 9 trophy แล้วเป็น 9 trophy นี้เป็นถ้วย Major ไป 2 Major โอ้โห นี่คือการปิดปี 2025 อย่างยิ่งใหญ่ของผึ้ง โอ้ แม่งสุดๆ จริงๆ เล่นดีทุกคนนะครับ เมสซี่ก็เอาเฟลมซีก็พึ่งพาได้เอเ x ก็นิ่งนะ แผนก็ถูกต้อง หลักการจิตวิทยาในการคุยกับทีมก็ถูกต้องไซวูก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ได้ MVP ไปอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ropz นะ ropz ก็เป็นอีกคนที่ผมชอบมากนะ ropz เนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าผมอยากให้ ropz ได้ MVP ทัวร์นี้นะครับ Major นี้นะ แต่สุดท้ายเขาก็ให้ไซวูนะ ซึ่งไซวูก็เลยกลายเป็นนักแข่งคนแรกที่ได้ MVP Major 3 ครั้งนะครับ ในดีเบตของความเป็น GOAT ของ CS เนี่ย หลายๆคนก็ให้ไซวูก็เป็นเรื่องที่ controversial นะ บางคนก็อาจจะอยากให้ Simple นะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไซวูเก่งจริงๆนะครับ ทั้ง game sense ทั้งวิธีเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ aim ด้วยนะครับ คือครบเครื่องนะไซวูเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องจริง แต่ว่า final เมื่อวานนี่ ropz นี่ สุดๆเหมือนกันนะครับ ก็เก่งทั้งทีมเลยกับทีม Vitality นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วสุดท้าย FaZe ก็พ่ายแพ้นะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ FaZe ก็เป็น run ที่ดีแล้วนะ เงื่อนไขการต่อสู้เป็นคนละแบบนะ Vitality ก็คือเป็นทีมนี้มานานเป็นปีๆแล้วนะครับ แล้วก็สมาชิกทีมอะไรก็อยู่กันนิ่ง แล้วแผนอะไรก็นิ่งคือ Vitality แม่งสุดยอดจริงๆ สุดยอดทีมแห่งปี 2025 จริงๆ ก็ได้แชมป์ไปประมาณนี้นะครับ กับ Recap Major Budapest 2025 นะ ในฐานะคนที่รัก Counter Strike คนหนึ่งแล้วกัน ผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยนะครับ ข้อมูลตรงไหนผิดหรือว่าอะไรไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าก็หวังจะชอบกัน Major ถัดไปที่โคโลน IEM โคโลน Major นะครับนะในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับที่เยอรมันก็มาติดตาม Major ต่อไปกันดีกว่านะ ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะ ส่วนตัวผมเอาใจเชียร์หลาย ๆ ทีมเลยนะ ทุกทีมน่าดูทั้งนั้นนะ Falcons จะเปลี่ยนทีมไหมจะซื้อใครเข้ามาใหม่นาวีจะเป็นยังไงต่อ เพราะผมว่าทีมนี้ลงตัวแล้ว FaZe นะครับ ทีมนี้ก็ลงตัวแล้วเหมือนกัน การได้Twistzz กลับมาแล้วเจคอบ step up ขึ้นมาได้นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ เพราะว่า broky กับ frozen ก็โอเคอยู่แล้ว แล้ว karrigan ก็เป็นตำนานอยู่แล้ว คือเราก็อยากเห็นเขาเฉิดฉายอยู่ในโลดแล่นอยู่ใน scene ของการแข่ง แล้วก็FURIA ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าเอาใจช่วย FURIA ก็เป็นอีกทีมที่ใครๆก็อยากเห็นทีมบราซิลแบบกลับมายิ่งใหญ่ในวงการเคาน์เตอร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนดูบราซิลก็สนุกมากอะไรอย่างเงี้ยเมาส์ก็เป็นอีกทีมที่ตัวเก่งๆหลายคนนั่นแต่ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีเดอะมองโกแน่นอนอยู่แล้วทีมเอเชียที่เรารักนะ ก็หวังว่าเซนสึจะกลับมานะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาภายในอะไรกันหรือเซนสึมีปัญหาอะไรภายใน เหมือนถ้ายังไม่มีเซนสึเนี่ยมองโกก็อาจจะกลายเป็นแค่อดีตหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูนะว่ามองโกจะเอายังไงต่อ ประมาณนี้นะครับสำหรับทัวร์นี้นะของ Counter Strike นะ Recap Major Budapest Major 2025 นี้ก็ประมาณนี้ละกัน ก็หวังว่าจะชอบกัน หวังว่าจะมีประโยชน์ หวังว่าจะสนุกสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ฟัง หวังว่าจะเพลิดเพลินกัน ก็ต้องฝากช่อง NXZ ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะ เวลามีคลิปใหม่ลงแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะครับ ลากันไปก่อนแล้วกันวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้คุ้มกับการอดหลับอดนอนไอ้วันที่เมเจอร์ไอ้รอบรองคู่2ไอ้นาวีเจอกับเฟดแม่งลากไปโอ้โหกว่าจะจบไอ้เหี้ยตี 5:30แม่งทำเหี้ยอะไรแล้วชีวิตคือ โอ้ยเหี้ยป่วยเลยเนี่ย แม่งนอนเช้าหลายวัน